ผักอีตู่
พี่น้องมาลองเบิ่งเด้อค่ะว่าเพิ่นสิเข้าใจน้องพิมมี่บ่เนาะจ้าเดี๋ยวพิมสิลองชวนเพิ่นไปหาหน่อไม้เบิ่งจ้าพี่น้องค่ะ ไปเบิ่งนำกันจ้า พ่อบ้านพ่อบ้านมื้ออื่นเฮาไปหาหน่อไม้นำกันบ่
ไปอยู่
ไปอยู่ว่าซั่นพี่น้อง เอื้อยอ้ายหลายคนจ้าเพิ่นกะ ถามกันเข้ามาเนาะจ้าพี่น้องค่ะว่า น้องพิมมี่จะมา อเมริกาได้จั่งใดเนาะจ้า สวัสดีครับ ชอนครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า มาพบพ้อกันอีกแล้วกับน้องพิมมี่ศรีอีสานจ้า มื้อนี้มากับแปลงผักชีลาวงามๆจ้าพี่น้องค่ะน้องพิมมี่สิเฮ็ดเมนูนะคะน้ำยาขนมจีนเนาะจ้าก็เลยสิพาเก็บผักสดๆเข้าไปกินกับจ้าพี่น้องค่ะ และก็อีกบางส่วนเนาะจ้าน้องพิมมี่สิเอาไว้แช่แข็งนะคะ กินในช่วงหน้าหนาวหน้าหิมะเนาะจ้าพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันจ้าว่ามื้อนี้สิเก็บได้หลายส่ำใดเนาะจ้า พิมพ์สิใช้ มีดกรรไกรเนาะค่ะพี่น้องตัดเอานะคะ สำหรับผักชีลาวเนาะจ้ะพี่น้องค่ะก็ถือว่า ปลูกง่ายเนาะจ้ะ ตัวนี้น้องพิมพ์ก็บ่ได้บำรุงอิหยังยากเด้อค่ะพี่น้อง เพียงแต่หว่านเมล็ดลงไปเนาะจ้ะพี่น้องค่ะแล้วก็ รดน้ำให้สม่ำเสมอจ้ะ เขาก็งามเนาะจ้ะ ก็มีเอื้อยอ้าย FC เนาะจ้ะเพิ่นถามกันเข้ามาว่าน้องพิมมีเคล็ดลับ ปลูกผักชีแนวใดให้งามเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ พิมพ์เลยว่า พิมพ์บ่ได้เฮ็ดหยังเด้อจ้ะ ของงามของเขาเองเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ อาจจะเป็นที่ดินของเฮาดีเนาะจ้ะ แล้วก็อีก คอมเมนต์เนาะอีกคอมเมนต์หนึ่งเนาะจ้ะเพิ่นถามกันเข้ามาว่า ปลูกผักอีตู่เนาะค่ะ หรือว่าใบแมงลักเนาะจ้ะบางพื้นที่นะคะก็บ่งามเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ น้องพิมมี่ก็เลยแนะนำเพิ่นไปจ้ะว่า ให้ ลองผิดลองถูกเบิ่งเนาะค่ะในการปลูกผักอีตู่เนาะจ้ะบางที่เขาก็มักในที่ร่มบางที่เขาก็มักในที่แจ้ง หรือว่าใส่ในกระถาง หรือว่าเอาลงแปลงใหญ่เนาะจ้ะพี่น้องค่ะ พิมพ์ก็เลยแนะนำเพิ่นว่าให้ลองเบิ่งเนาะค่ะ ลองเบิ่ง ลองปลูกหลายๆแบบเบิ่งเนาะจ้ะ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ น้องพิมมี่กะสิถือโอกาสเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ มาพูดคุยกับ FC เนาะจ้ะ พี่ๆ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจน้องพิมมี่เนาะจ้ะ เอื้อยอ้ายหลายคนจ้ะ เพิ่นกะถามกันเข้ามาเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ ว่าน้องพิมมี่จ้ะมาอเมริกาได้จั่งใดเนาะจ้ะ เป็นจั่งใดมาจั่งใดเนาะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้นะคะ พิมพ์ก็เลยถือโอกาสเนาะจ้ะ เอามาพูดคุยก็ว่าได้เนาะจ้ะ ทำความรู้จักกันกับพี่กับน้องเฮาเนาะจ้ะ บางคนนะคะ เพิ่นก็ใช้คำแทนโตเพิ่นว่าแม่เนาะจ้ะ ด้วยความรักและก็เคารพเด้อจ้ะ น้องพิมมี่ก็ดีใจหลายๆ เนาะค่ะ ที่มีเอื้อยอ้ายนะคะ มีรุ่นแม่นะคะ เข้ามารับชมเนาะจ้ะ คลิปวิดีโอของน้องพิมมี่นะจ๊ะ ก็ขอขอบพระคุณเอื้อยอ้ายสุผู้สุคนเด้อจ้า ความเป็นมาเนาะจ้ะพี่น้องคะ ตั้งแต่น้องพิมมี่มาอยู่อเมริกานี่ก็เข้าปีที่ 6 แล้วจ้ะพี่น้องคะ เข้าปีที่ 6 แล้วเนาะจ้ะ มาได้จั่งใดว่าติ ก็ตามสามีมาเนาะจ้ะพี่น้องคะ เว้าง่ายๆ ก็คือ พบรักกันกับพ่อบ้านเนาะจ้ะ พบรักกันกับพ่อบ้านนะคะ ผ่านทางพี่สาวเนาะจ้ะพี่น้องคะ พี่สาวเป็นผู้แนะนำเนาะค่ะ แนะนำติดต่อให้เนาะจ้ะพี่น้องคะ ก็ได้คบหาดูใจกันค่ะ เกือบ 2 ปีอยู่จ้ะ เพิ่นจั่งไปหาเฮาอยู่บ้านเนาะจ้ะพี่น้อง ไปหาพ่อหาแม่เฮาเนาะค่ะ ไปเฮ็ดตามประเพณีที่ถูกต้องเนาะค่ะ น้องพิมพ์จั่งได้ตัดสินใจเนาะค่ะพี่น้อง ตัดสินใจลาออกจากงานนะคะ งานธนาคารอยู่ไทยเนาะจ้ะ แล้วก็ย้ายชีวิตนะคะ มาอยู่อเมริกากับพ่อบ้านเนาะจ้ะพี่น้อง คันสิว่าก็เป็นคำถามยอดฮิตโลดเนาะจ้ะพี่น้องคะ สำหรับผู้ที่แต่งงานกับฝรั่งเนาะจ้ะ กะเอื้อยอ้ายหลายคนก็ถามกันเข้ามาจ้ะว่า พ้อกันได้จั่งใดเนาะจ้ะพี่น้องคะ คำตอบของน้องพิมพ์นั่นก็คือเนาะจ้ะ เป็นพี่สาวของน้องพิมพ์เนาะจ้ะ แนะนำให้รู้จักจ้ะพี่น้องคะ คุยกันนะคะ ตกลงปลงใจกันนะคะ มักสไตล์เดียวกันเนาะจ้ะพี่น้องคะ เข้ากันได้นะคะ ก็เลยอยู่นำกันได้จ้า เอาไปใส่อ่อมพี่น้อง สุดยอดเลยจ้า หอมค่ะพี่น้องคะ เลือกเอาแต่ต้นใหญ่ๆจ้า ต้นน้อยก็เอาไว้ถ้ากินอีกนะจ้า ให้เขาใหญ่จักหน่อย นี่ค่ะ นี่คือต้นใบแมงลักหรือว่าผักอีตู่เนาะจ้ะพี่น้องคะ ทำการเด็ดยอดได้เลยเนาะจ้า แฮ่งเด็ดแฮ่งแตกจ้ะพี่น้องจ้า พิมพ์สิเลือกเด็ดยอดนะคะ ต้นที่เขาใหญ่ๆแล้วแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ นี่ค่ะ บ่ต้องย้านเขาตายเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ กินกับเมนูขนมจีนนี่สุดยอดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แค่นี้ก็เก็บเริ่มเด็ดได้แล้วจ้ะพี่น้องจ้า แฮ่งเด็ดแฮ่งแตกจ้า คำถามต่อมาเนาะจ้ะพี่น้องคะ น้องพิมมี่มาวีซ่าอิหยังเนาะจ้า หลังจากที่พบรักกันกับพ่อบ้านแล้วเนาะค่ะ กะมาด้วยวีซ่าคู่หมั้นจ้ะพี่น้องจ้า วีซ่าคู่หมั้นนี่ เฮากะมาแต่งอยู่พี้จ้า มาแต่งงานอยู่บ้านเพิ่นพี้เนาะจ้า สำหรับวีซ่าคู่หมั้นเนาะจ้ะพี่น้องคะ เฮาสามารถทดลองใช้ชีวิตอยู่นำกันนะคะ 90 วัน นั่นก็คือประมาณ 3 เดือนจ้ะพี่น้องคะ ถ้าเกิดว่าเฮาอยู่กันบ่ได้เนาะจ้ะพี่น้อง บ่ถูกใจกันจั่งซี้เนาะค่ะ เฮาก็สามารถที่จะบ่แต่งงานกับเขาเนาะค่ะ นี่เป็นวีซ่าคู่หมั้นนะคะ ที่น้องพิมพ์มาจ้า พี่น้องเบิ่งความแตกต่างของหอมบัวแปลงนี้เนาะจ้า ต้นนี้สิเป็นลักษณะต้นน้อยๆจ้ะพี่น้องคะ และก็ต้นนั่นเนาะจ้า แปลงนั่นสิเป็นลักษณะหอมบัวต้นใหญ่ๆจ้า นั่นแสดงว่าเอาไว้ถ้ากินหัวเนาะจ้ะพี่น้องคะ ตัวนี้ค่ะสิเป็นลักษณะแบบน้อยๆจักหน่อยเนาะจ้า อันนี้กินต้นกินใบเขาได้จ้ะพี่น้องค่ะ หญ้าก็หลายหลาย น้องพิมมี่ก็ลกบ่ทั่วบ่ถึงเนาะจ้ะพี่น้อง หลายหม่องจ้า เอื้อยอ้ายเพิ่นก็ถามเข้ามาว่า ป๊าด เจ้าบ่เมื่อย เจ้าบ่คร้านบ่ ว่าซั้น มันบ่แม่นเรื่องเมื่อยเลยเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ การเฮ็ดสวนผักนี่ ถ้าใจมักเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มันม่วนต่างหากเนาะจ้ะ เนี่ยจ้ะพี่น้อง คำถามต่อมาเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ ถามว่าน้องพิมมี่เฮ็ดงานอิหยังเนาะค่ะ ตอนนี้เนาะจ้ะ คำตอบนั้นก็คือ บ่ได้เฮ็ดเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ น้องพิมเป็นแม่บ้านจ้ะ แม่บ้านเลี้ยงลูกเนาะจ้ะ ลูกชายนะคะ 2 ขวบจ้ะ ตอนนี้น้องชอนเนาะค่ะ 2 ขวบเนาะจ้ะ แต่ว่านะคะ เคยมีประสบการณ์การเฮ็ดงานมาก่อนแล้วเนาะจ้ะ ตั้งแต่สมัยมาอยู่ใหม่ๆเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ มาอยู่อเมริกาใหม่ๆกะออกไปเฮ็ดการเฮ็ดงานจ้ะ เพื่อที่สิเรียนรู้สังคมวัฒนธรรมเขาเนาะจ้ะ จนว่าพร้อมเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ จั่งได้ตัดสินใจมีน้องชอนมาเนาะจ้ะ ตอนนี้ก็เลยนะคะ เป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกเต็มโตจ้า จะแม่นหอมจ้ะพี่น้องคะ หอมผักอีตู่เนาะจ้ะ หอมผักชีลาวจ้ะพี่น้อง ได้กลิ่นได้รสชาตินะคะ คือจั่งอีสานบ้านเฮาคักๆเนาะจ้า น้องพิมเก็บผักสดๆนะจ้ะ เอามาไว้ถ้ากินกับเมนูขนมจีนเนาะจ้ะ เดี๋ยวมื้ออื่นนะคะ พี่สาวของน้องพิมมี่ก็สิมาจ้ะ มากินข้าวซุมกันเนาะจ้ะ อาทิตย์ละเทื่อเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะ ผักงามๆสดๆจากสวนจ้า